สวัสดีค่ะ พบกับช่องสลีทวัน Channel นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มค่ะ
หนูกำลังจะทำอะไรคะ
หนูกำลังจะนอนค่ะ
กำลังจะ เข้านอน เพราะว่า
พรุ่งนี้จะเรียนออนไลน์วันแรกเทอมสองค่ะ
ก็คือพรุ่งนี้จะเปิดเทอมแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค เป็นเด็กๆต้องนอนไวๆนะคะ
ค่ะ
แล้วยิ่งเป็นวันเปิดเทอมด้วย ก็ต้องยิ่งนอนไวขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราให้สรินไปนอนก่อน แล้วพรุ่งนี้เรามาตามดูกันนะคะ ว่าสรินเปิดเทอมเรียนออนไลน์เทอมสองวันแรกจะเป็นยังไง
ค่ะ
ตอนนี้ให้น้องสรินไปนอนก่อนเนอะ
ค่ะ
Good night พรุ่งนี้เจอกันนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้หนูทำทุกอย่างเสร็จแล้วค่ะ หนูจะลงไปเรียนค่ะ
ทำอะไรบ้างคะ ทานข้าว
ทานข้าว
อาบน้ำแปรงฟันเปลี่ยนชุด
อาบน้ำ แล้วก็เปลี่ยน แปรงฟันแล้วก็ชุด
ไหนดูชุดสิ
ชุดวันแรกค่ะ
โอเค พร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วไปเรียนออนไลน์เลยค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้สรินเขากำลังเรียนออนไลน์วิชาแรกอยู่นะคะ วิชาภาษาไทยค่ะ
ครูค่ะข้อหนึ่งข้อสองให้เพื่อนใครอะคะ ค่ะค่ะ ขอบพระคุณค่ะ คุณครูดวงใจ ตอนนี้เราไปซาฟารีอะ
ช่วงระหว่างเปลี่ยนคาบนะคะ สรินคิดถึงเพื่อนๆมากเลยค่ะ คุยกับเพื่อนใหญ่เลยค่ะ
นกกอดเราอะเราได้ถ่ายรูปใช่ไหมโอ้โห หนักมากเลย
ตอนนี้หนูเรียนคาบอะไรคะ
คาบที่สองเสริมทักษะค่ะ
คาบที่สองเสริมทักษะคณิตเหรอคะ โอเค ตั้งใจเรียนนะคะ
ค่ะ
ส่วนตอนนี้น้องสปันยังนอนอยู่เลยใช่ไหมคะ เจลงไปเรียนออนไลน์แล้วนะคะ จะตื่นหรือยังคะ ตื่นยังคะ
เขียว
ตื่นแล้วเหรอ อยากไปโรงเรียนหรือยังคะ หืม บอกเพื่อนๆสิ อยากไปโรงเรียนหรือยังคะ
ไม่
ไม่เอาเหรอลูก ทำไมอะคะ ได้เจอเพื่อนนะ เจอคุณครูด้วยนะ หืม
หนึ่งหน่วยที่สามเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งพันโจทย์ปัญหาการบวก ตอนนี้หนูก็พักกลางวันแล้วนะคะ หนูขึ้นมากินข้าวค่ะ
เรียนไปกี่คาบนะคะ
สี่ค่ะ
เรียนไปสี่คาบใช่ไหมคะ โอเค แล้วข้าวกลางวันหนูวันนี้เป็นอะไรคะ
แกงจืดค่ะ
หม่อมีสั่งอะไรมาให้เอ
แกง่จืดไข่
ยแกงจืดไข่น้ำของโปรดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า กินเลยค่ะ เรายังเหลืออีกสองคาบนะคะ เดี๋ยวขอสลินไปทานข้าวก่อนนะคะ
ร้อนค่ะ ต้องใช้พัดลมเป่าค่ะ
<laughs> มีพัดลมส่วนตัวไว้เป่าข้าวด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
น้องสปันก็พักกลางวันเหมือนกันใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ หันมาบอกหน่อยค่ะ ทานข้าวกลางวันอยู่เหรอคะ ทานอะไรคะ ข้าวราดน้ำผัดผัก เราไม่ทานผักหน่อยเหรอคะ ทำไมอะคะ ผักมีประโยชน์นะคะ ทำไมถึงไม่ชอบทานผักคะ บอกเพื่อนๆหน่อยค่ะ
เพราะว่าเอาไม่ย่อย
เพราะว่าผักไม่อร่อยจริงเหรอ
ใช่
ผักอร่อย มีประโยชน์ด้วยค่ะ คราวหน้าต้องหัดทานผักนะคะ ตกลงไหมคะ โอเคไหมคะ
โอเค
โอเค ทำมือยังไงคะ โอเค งั้นทานข้าวต่อเลยค่ะ
นี่นะคะหม่ามีให้หนูกิน เอ็ม แอนด์ เอ็ม หลังกินข้าวค่ะหนูอยากกินค่ะ
อ๋อ หลังทานข้าวใช่ไหมคะหลังทานอาหารกลางวันเสร็จ
ค่ะ มีให้หนูหนูก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
ดีใจเหรอคะ ที่หม่ามี้ไม่อยากให้หนูทานเพราะว่าอะไร
ใช่ค่ะ แต่
ฟันผุใช่ไหมคะกลัวฟันผุเนาะ
ใช่ค่ะ อันที่เป็นดำๆก็คือติดช็อกโกแลตนะคะ
ค่ะ นานๆทานทีนะคะ โอเคค่ะ ทานไวๆค่ะ เดี๋ยวจะใกล้เวลาเรียนแล้วค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะเพื่อนๆวิชาต่อไปสังคมนะเตรียมสมุดกับหนังสือด้วยนะ สำหรับวันนี้หนูเรียนออนไลน์เสร็จแล้วนะคะ เย้ ระหว่างพัก
สรินเลิกเรียนแล้ว ก็เลยขอหม่ามี้วาดรูปบนแท็บเล็ตนะคะ ระหว่างรอเรียนพิเศษ อีกหนึ่งวิชาตอนช่วงห้าโมงเย็นค่ะ การวาดรูปก็เหมือนกันเป็นการพักสมองนะคะ หลังจากเรียนออนไลน์มาแล้วหนึ่งวันเต็มๆ หม่ามี้ก็อนุญาตให้สรินวาดรูปบนแท็บเล็ตได้นะคะ เป็นการฝึกสมาธิด้วยค่ะ เพราะว่าเวลาเรียนออนไลน์ต้องใช้สมาธิเยอะๆใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
จะได้จดจำบทเรียนที่คุณครูสอนได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
บอกเพื่อนๆนิดนึงว่าให้เพื่อนๆทำเหมือนหนูได้
ใช่ค่ะ แต่ว่าอย่าทำนานเกินไปค่ะ ถ้าอยากทำนานไม่เกินหนึ่งชั่วโมงก็ไม่ต้องใส่แว่น แต่ถ้าเกินหนึ่งชั่วโมงก็ต้องใส่แว่น
อ๋อ ก็คือให้เล่นแท็บเล็ตได้ไม่เกินหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ แล้วก็รวมถึงการดู YouTube ด้วยนะคะ สายตาจะได้ไม่เสียใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถ้าเกินหนึ่งชั่วโมงต้องควรใส่แว่นค่ะ
ค่ะ เป็นแว่นกรองแสงนะคะ ที่สรินเคยรีวิวไปแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
ไหนคะ ขออัปเดตหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ
อ๋อ วาดใกล้เสร็จแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
วาดรูปครอบครัวใช่ไหมคะ
ใช่ มีเขียนชื่อข้างบนด้วยค่ะ
ค่ะ สองพี่น้องทำอะไรกันอยู่คะ
เล่นไปโรงเรียนอยากไปโรงเรียนจริงค่ะ
อ๋อ วันนี้เรียนออนไลน์หกคาบไม่พอใช่ไหมคะ เลยมาเล่นเรียนออนไลน์กับน้องด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้หนูทานอาหารเย็นเสร็จแล้วค่ะ หนูเตรียมพร้อมจะไปเรียนพิเศษภาษาอังกฤษแล้วค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะคะ Look at this one.
What do we have there?
<laughs> I sharpen the pencil and I do it like this.
Oh, like a, like flowers, yeah?
Yeah. And this is the sun and this is the cloud.
Okay.
So Monday, every Monday, every Monday. But the big screen is you.
Okay, sir, sir.
เพื่อนๆคะ ตอนนี้หนูก็เรียนออนไลน์ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะคะ หนูจะเตรียมตัวไปอาบน้ำพรุ่งนี้จะได้ตื่นเช้าๆค่ะ สำหรับคลิปนี้หนูก็ขอไป bye bye ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งที่ช่อง Sarin Span Channel ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกหนู และอย่าลืมกดติดตาม อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ